อย่าเพิ่งไล่อย่าเพิ่งน้ำบ้านมัน
เฮ้ยมันขับรถยิงไม่
ไม่ได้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 
รถยิงไม่ได้
อย่าเพิ่ง
เขารถยิงไม่ได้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 
รถมาข้างบนก็ไม่ได้
รถมาข้างบนก็ไม่ได้
กระเบื้องห้ามเอารถขึ้นบนกระเบื้อง
กระเบื้องไม่ได้
ไปเนี่ย
อย่าทำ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 
เขาก็พูดอยู่
ขับรถไม่ได้
ขึ้นกระเบื้องก็ไม่ได้
เอารถจอดบนกระเบื้อง
รถเข้าไปได้ป่าวะ
เอารถเข้าไม่ได้ยิงบนรถไม่ได้ จบ
ยิงกันไม่ได้ออกมาลงมาลงมา
รถไม่ได้เขารถเข้าพื้นปูนไม่ได้
ยิงกูโดนได้ไงวะแอบแล้วนะเว้ย
ได้กาแฟเนาะ
เออมันยิงไกลจังวะ
ปืนบก ไอ้โล
ยิดตกตกตกล่วง
เอายังเอายัง
เราเพิ่มไม่ได้จะไม่บอกกันเลยรอกัน
อันนี้20 คนกับคนเราลงมานะ จะไม่ผิดอ่ะ
รอนี้มานานแล้วไง
มานะเตรียมนะ เตรียมนะ
ไม่ลุกเลย
เตรียมนะ เพิ่งรอกันเพื่อนมายังในวอมีคนอ่ะ ในวอนี้เพื่อนลองขึ้นวอนี้เพื่อนมายังอ่ะ ตามไปดูฮะ
กำลังมาเพิ่มเพื่อนกำลังมาเพิ่ม
สวยสวยเต็มเต็ม
ลงมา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 
เดี๋ยวกินข้าวรอนะ
มานะเพื่อนอีก5 คนกำลังมาเราจะดันเข้าไปเลยไหม
เอาเลยแล้วแต่
นะเตรียมนะ ไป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 ดันเข้าไปเพื่อนดันเข้าไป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 บอกเพื่อนดันเข้าไปเลยดันเข้าไปเลย
มีสายมือไหมมาสาม ขัดสายมือให้หน่อยขัดสายมือให้หน่อย
ดันเข้าไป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 
เพื่อนมีตัวทำเพื่อนอยู่
ไล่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 
ดันเข้าไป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 ไหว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 ดันเข้าไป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 
ดันเข้าไปก่อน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 
ฝนเลยว่ะ
จะโดนซ้ำ
มาแล้วลงกูดีกูยังไม่โดนลงกูดีเปลี่ยนปืนได้ข้างในเปลี่ยนปืนเบรกให้เพื่อนนี้เปลี่ยนเบรกให้เพื่อนนี้
ฝนน่ะ
ไม่มึงเข้านี่ก่อนมึงเข้าลงรถก่อน
เข้าไปในบ้านเข้าไปในโรงรถเข้าไปในโรงรถ เบรกเพื่อนไอ้จัดเราเบรกเพื่อนจัดเราเบรกเพื่อน
เพื่อนไปเพื่อน
ไอ้หลุยตาย
เพื่อนเข้าไปเพื่อนเข้าไปเพื่อนเข้าไป
เข้าไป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 
เดี๋ยวกันเพื่อนให้
เลยตาย
ไปกันเพื่อนหน่อยกันเพื่อนหน่อยกันเพื่อนหน่อยหาปืนมาแก้ได้ปะใครอยู่ในบ้านหาปืนมาหน่อยตรงนู้น
ไปพร้อมกันเราไปพร้อมกันเราไปพร้อมกันเข้ามาเข้ามา
เข้าไปเข้าไป
กูเบรกให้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 
เราไปเองผมนะครับ
ไปไหน
ข้างล่างคือแล้วข้างล่างคือแล้วข้างล่างคือแล้วบางกูข้างล่างคือแล้วกระดักเพื่อมาเพื่อมาไอ้เพื่อมา
เบรกแล้ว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 เบรกก่อนเขาเบรกก่อนเขาเบรกก่อนเขาเบรกก่อน เขาเลยเหรอเขาเลยเหรอ
ไปไปไปเลยไปเลย
มาพี่มา ตาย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 
ไปไปไป
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
แล้ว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 
ไม่ได้
กำลังมาเลยนะ
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยมาหาเพื่อนเยอะมาหาเพื่อนเยอะคนละไปตายชุบเพื่อนด้วย
ลงด้วยว่าโจโจดูลงด้วยลงด้วย
โจชุบเพื่อนด้วยโจชุบเพื่อนด้วย
ชุบเพื่อนอีกเพื่อนไปเพื่อน
โจชุบเพื่อนอีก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  โจชุบเพื่อนอีกเป็นมีทั้งหมดตาย
กันธงด้วยกันธงด้วย
กันธงด้วยนะกันธงด้วย
เฮียเกิดอะไรเฮียนะ
สวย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 
ตายไม่ตายไม่
ข้างบนดิข้างบนหน่อยดิข้างบนหน่อยข้างบนนี้ข้างบนนี้หน่อย
รีบมีเยอะหน่อยตัวเล่นมากหน่อยตัว
เอาเพื่อน
ปีพี่ล้ม
ขึ้นมาขึ้นมาเอ็มดี
ปีมลุกนะปีมลุกไว้นะ
ดันขึ้นมาเอ็มดีเข้ามา
บนฮอมีนะบนฮอมีนะหลังจอดฮอมีคนนึง
จอรับหน่อยจอรับหน่อย
นายอย่าทำเรา
ดันขึ้นมาเอ็มดีดันขึ้นมา
ไปดูธงด้วยนะดูธงด้วยนะดูธงด้วย
โจนชุบเพื่อนก่อนโจนชุบเพื่อนก่อนข้างบนน่ะโจนชุบเพื่อนก่อน โจนชุบเพื่อนก่อนข้างบนน่ะ
อะไรยัง
บังอ่ะบัง
เพื่อนหน่อยช่วยเพื่อน
ตายโจนชุบเพื่อนก่อน
ตอนนี้มีเยอะนี่มีเยอะปิดชุบด้วย
เล่นเมียเยอะเล่นเมียเยอะเล่นเมียเยอะเอาเพื่อนก่อนดูเพื่อนก่อนเพื่อนนอนอยู่เอาเพื่อนโจรเอาเพื่อนโจรเอาเพื่อนเอา
โอ้โหไอ้เหี้ย
เพื่อนเยอะ
ชุบให้กูชุบให้คนกลับแล้วมาแล้วมา
เห็นเห็นเห็นเมียเมียเมีย
เยอะเล่นเมีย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 เยอะ
ดูด้วย
สวยสวย
เล่นมีเยอะ
สวยสวยสวย
ยิงแล้วโจนไม่ยิงนะฟังเสียง
เล่นมีนะเล่นมีเยอะนะปิดมี
มีเล่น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 มี
ตกตก
สวยสวย
เปลี่ยนมีดีโอ้โห
เล่นเล่นสองคน
เพื่อนต่อดิชุบต่อดิชุบ
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดดิสวย เอ้าตายได้ไง
เกิดนะเมื่อกี้
มีตัวนะมีตัวนะมีตัว
น้อยชิบหายไอ้เยอะชิบหายโคตรเยอะ
เขาเกิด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 
ไปรถไหมพี่
ไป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 อยู่ไหนวะ
จะกลับไปเซตไฟอีกรอบไหม
ไปด้วยไปด้วย
เซตไฟก่อนไหม
เอาเดี๋ยวเอาเลยเอาเลย ไปดิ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 
เซตดิเซตดิเซตดิ
เอาเพื่อนไหมหลุยอีกรอบหนึ่ง
บ้านหลังดูไว้เหรอ
ครับพี่
สัตว์กูตกลงมาอยู่อีกชั้นหนึ่ง
เราน่าจะ20ต่อเติมต่อกับสาม
เอาเพื่อนมาเอามา รวมบ้านรวมบ้าน
ไม่เราก็เคยเล่นกันแล้วนี่ไอ้เหี้ยไม่รู้ว่ากฎอ่ะ ห้ามมารถขึ้นกระเบื้องแล้วก็ห้ามยิงบนรถอ่ะ
รอบ้าน
มาละมาละหน้าบ้านมาเข้าวอลเลย
ไปไม่ไหววะไปต้องมาเยอะ
อยู่ไหนวะล่ะบอกมันนี้มันไม่เคยเล่นเลยจ๊บอ่ะ
ไม่ได้
มาขึ้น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 มาเร็ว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 
เอาเลยเหรอ
เอาไปเดี๋ยวนะเราไป
เดี๋ยวไปเซ็ตไฟนะไอเร็วไปรวมหน้ากูเลยเพื่อน ขึ้นมา รถเร็วเร็ว ไอโป้เร็วเร็วดิโป้
มึงอย่าลืมซื้อของกันนะเฮียกูกดของตัวเองบานเลย
เติม6 นาทีนะ
ไปรวมหน้าคุกเลยรวมหน้าคุกเลย
ไปรอหน้าบ้านมันเลยหลุย
เออไปเจอหน้าบ้านเลยเพื่อนหน้าบ้านมันเลยเจอหน้าบ้านมันเลยเพื่อนมา ไหวนะ
เล่นดีๆเล่นดีๆเข้าไปใหม่ต้องไปพร้อมๆกันอ่ะ
ที่กูถ่ายรูปไปดิผมมาแล้วเก็บแล้วเขายิงเบรกฟังเลย
เราถ้าเขามาบุกบ้านเราเขาภาพเดียวกับเราที่แล้วเพราะเราคนเราอย่างนี้เหมือนกัน
เราต้องทะลุเข้าไปเว้ยเราต้องทะลุเข้าไป
ใหม่
เรารู้มาเลยตอนแรก
ตอนถ้าจะเอาเพื่อนมาชุบก็ต้องทะลุเอาเพื่อนมาชุบตรงธงใกล้ๆธงไว้อะ เล่นตรงธงไปเลยอะ
เอามา โอ้ย
ไหนเพื่อนอยู่ไหนกันอ่ะหรือนั่งคุกไหน
หน้าบ้านมัน
นั่งบ้านมันใช่ไหม
มวยหน้าบ้านมันเหรอ
เจอบ้านมันเจอบ้าน
เจอบ้านเลยเจอบ้านเลยเจอบ้านเลย
โอ้ยแต่เมื่อกี้แม่งโคตรงงเลยว่ะ
เล่นยังไงปืนมันออนฟุต4-5 ตัวข้างบนอ่ะ
เออเล่นไปก่อนมันคนละน้อยกว่าเสียจับ
กินยากันกินยา
มันอะ
กูว่าถ้าเข้าพร้อมกันอะไหวนะเว้ยเนี่ย
มันไม่เครียดก็ไม่ใช่หรอก็เราไม่ได้เช็คชื่อนี่เราไอ้นั้นมันมาไม่มามันไม่
เล่นยูชนะก็จำได้นะ
ไม่เป็นไร
ร้านของมันก็ได้คุ้มมาเพื่อน
เออเล่นมันๆเว้ยมา
ไปเดินมาทางซ้ายนะก่อนทางซ้าย
จอดซ้ายนะ ตรงบ้านมันนะ
บ้านเขาเออ
อยู่ทันอยู่ แต่ผมก็รีบ ไปเสร็จบ้าน เรา
ถึงหน้าบ้านมันแล้วนะ
จอดทางซ้ายจอดทางซ้ายจอดทางซ้าย เพื่อนใครไม่ถึงเปล่าเพื่อนลงแล้วนะ
ยังกำลังไป
กูกำลังจะถึงแล้ว
สามคนสามคน
เดี๋ยวเพื่อน10 คนเร็วๆในวอ บ้านมันบ้านมันเร็ว
เข้ามาเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ได้เลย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 
เข้าไปเข้าไปฟังหลุ
เข้าไปเข้าไป
เข้าไปเข้าไปเข้าไปปืนยิงยิงครบมาด้วยยิงครบมาด้วยยิงครบมาด้วยเข้าไปครบมาด้วยยิงปืนไปยิงยิงปืนด้วยยิงแก้ด้วยปล่อยแก้ไปแก้ไปแก้ไป
ตั้งพุ่มยิง
เข้าไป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 
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ทะลุไปก่อนนะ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 
เข้าไปเอาถึงลงรถนะเอาถึงลงรถนะ
เบรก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 
ไม่เห็นไหม
พูดถึงลงรถแล้วค่อยแก้ถึงลงรถแล้วค่อยแก้เพื่อนเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เข้าไปเข้าไปเข้าไปเกินเกินเกิน
เบรกไม้หน่อยสวย
เบรกแล้ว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 ไอ้ฮอปดูไอ้ฮอปได้ไอ้ฮอปนะ
โอเคโอเคเพื่อนโอเค
วิ่ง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 เข้าวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาสไลด์สไลด์ด้วย
ข้างในรอเพื่อนหน่อยข้างในรอเพื่อนหน่อยเอ้ยเพื่อน
เอามายิงนอกยิงนอกไอ้คนนี้คนนี้
เราแก้เพื่อนก่อน
ไม่เนี่ย
หน่อย
มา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 
ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
ได้ยัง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 
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยปิดประตูหน่อยปิดประตูหน่อยเอ้ยหน่อย
ขึ้นมานะ
อย่าออกไปหมดอย่าออกไปหมดเพื่อนอย่าออกไป
เออยิงอยู่ชั้นสองยิงอยู่ชั้นสอง
ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาแล้วนะ
มึงต้องขึ้นมาช่วยแล้ว
ผม
ขึ้นเหรอพี่
ขึ้นไปโล
กันขึ้นพร้อมกันขึ้นพร้อมกันขึ้นไปแล้วนะเขาขึ้นไปแล้วนะ
อยู่ตรงนั้นนะ
เขาขึ้นมาแล้วนะเขาขึ้นมา
ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาขึ้นมาเพื่อนมาตาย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 ไปเอาเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนก่อนดิเอาเพื่อนมาเพื่อนมาชุบเพื่อนชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
โดนอะไรวะโดนเพื่อน
อยู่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 
เอ็มดีคือแล้วเอ็มดีคือแล้วเอ็มดีคือแล้วนะเข้าไป
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยเอาเพื่อนมาชุบเพื่อนด้วยไหวแล้วไหวแล้วชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้เยอะชุบเพื่อนหน่อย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 
เอ็มดีขึ้นมาด่านฟ้าเอ็มดีเอ็มดีขึ้นมาด่านฟ้าเอ็มดีฟังกูขึ้นมาด่านฟ้า
แล้วแล้วแล้ว
ด่านฟ้าเอ็มดีขึ้นมาด่านฟ้าเอ็มดีเอ็มดีขึ้นมาด่านฟ้าเอ็มดีเอ็มดีขึ้นมาด่านฟ้า
เกิดแล้วเกิดแล้วเพื่อนเกิดแล้วเพื่อนเกิดแล้วดันขึ้นไปตรงโค้งไป
ไปตรงโน้ไปตรงโน้ไปตรงโน้
โดนหัวเพื่อน
ไปตรงทองเอ็มดีขึ้นมาไม่ต้องทงไม่ต้องทงไม่ต้องชั้นสามไม่ต้องชั้นบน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 
ไปโดนไม่ไปโดนไม่ไป
เล่นกัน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 
ถือปืนแก้กันก่อน
พี่ระวัง
ไม่ออกไปเอาเพื่อนอย่างนี้ออกไปเอาเพื่อนหน่อยออกไปเอาเพื่อนหน่อยรีบออกออกไปออกไปไปออกไปเพื่อนนี้คือไปตรงด่านฟ้าเลยออกไปตรงด่านฟ้าไปเอาเพื่อนก่อนเพื่อนก่อนเอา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 เพื่อนก่อน ชุบเพื่อนนี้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 ไหวแล้วชุบเพื่อนหน่อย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 
โดนเหี้ยอะไรวะ
มาพี่ต้องมาแล้วชุบพี่เปาอยู่ชุบพี่เปาอยู่ชุบเพื่อนหน่อยชุบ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 เพื่อนหน่อยตายตาย
เก่งมากน้อง ไหน
ตัวนี้ตรงกูตรงกูที่กู
ตัวค่อยๆเล่นนะเขาจะหมดแล้วเขาจะหมดแล้วตัวค่อยๆ
เลยไม่เล่นเลยไม้ออกให้ไม่เล่นเลยไม้ออกให้
เพื่อนขึ้นมาไปทงไปทงไป
เยอะชิบหายเยอะอะ พูดไม่ได้
ไปเดี๋ยวขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวกูกดให้เอง
เอ้ยออกขึ้นมาอีกนะออกขึ้นมานะออกขึ้นมานะออกขึ้นมาอีกนะ
เปลี่ยนไม้แล้วไปเปลี่ยนไม้แล้วไปเปลี่ยนไม้แล้ว
อนาตาย ครับ
พี่
จุบหน้าหน่อยจุบเพื่อนหน่อยจุบเพื่อนหน่อย
พี่คนนี้จัดตัวเดียวปล่อยเลยจัดขึ้นไปกับเพื่อนจัด
ให้จะช่วยเดี๋ยวช่วย
คุยดัดฟ้าสุดร้านน้องมาขึ้นมาขึ้นมา
ถ้าหลบคุยดัดฟ้าสุดร้านนะ
ช่วยหน่อยดิ ตามไปชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
แจ็คขึ้นมาช่วยพี่บอลหน่อยดิแจ็คขึ้นมาช่วยพี่บอลหน่อย
ชุบอยู่ตรงนี้
ไปบนนี้
ไปดัดฟ้าที่ไปดัดฟ้าที่
ชุบอยู่เขียว
เฮ้ยเขาชุบอยู่เนี่ย
กันคุยกัน
เฮ้ยดันมาตรงกูเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
เพื่อนเราอยู่วะ
โอ้โหกำจัดกระสุนนะกำจัดกระสุนนะจะหมดแล้วนะกำจัดกระสุนนะ โหลกำจัดกระสุนใส่แม็กใส่เกาะปั๊มเพนปั๊มเลือด กำจัดกระสุนให้เต็ม
เบอร์ดีเบอร์ดีเบอร์ดี
ตัวเพื่อนจะจบมานะเพื่อนกำจัดกระสุนเพื่อน
จบแล้ว
เยอะจิ๊บหาย
มีอีกบ้างมีอีกบ้างมีอีกบ้าง
มันเต็มสล็อตเว้ยคนมันเต็มสล็อตเว้ย
แต่กระสุนก็กระสุนแหละกระสุนเร็ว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 
แต่กระสุนเว้ยแต่กระสุนไอ้แต่ละคนไอ้แต่ละคนบุกสุนกำลังจะลานเลยประเด็น
ปั๊มเพนปั๊มกรอบ
รถพารถด้วยพารถด้วยพารถด้วย
เรียก
ของเองแล้ว
เอ้ยมึงรีบกดกินข้าวดิข้าวฟรีข้าวฟรี
อะไร
บ้าเหี้ยอะไรวะ
ดอกไฟอ่ะดอกไฟ
เฮ้ยไปกูไปด้วยดิ
ไปไหนอ่ะ
น้ำกรอบปี
ไปไหนไม่ต้องเสือก
ไปกระสุนฟรี
รีบพารถนะพารถฟรีนะพารถฟรีนะ
เอาฟรีนะเพื่อนงานฟรีนะ
ไม่ใช่หรอ
มีอีกบ้างมีอีกไหม
มีปะวะ
ซ่อมรถก็ฟรีนะซ่อม
เพื่อนรีบเอานี้ไปเล่นซ่อมไฟฟรีนะกิจกรรมยังไม่หมด
เฮ้ยหนูยายา
บ้าเหี้ย
มันแล้วมันจบแล้วเหรอหรือมีเว็บ
จบแล้วว่ะไอ้เหี้ย
ไม่มีเว็บที่เขามาบุกเรา
อะไรอัพกันเลย
ใช่ไหมเนี่ยติดมีดอ
แต่โนมันนี่มันมีหลายเว็บ
มันมีอีกป่ะหรือว่าจะหมดแล้วหรือว่าไม่มีแล้ว
ผัดกันไงมันผัดกันแรกไง
มันใช้ได้ป่ะใช้ได้ป่ะใช้ได้ป่ะของอ่ะ
ไม่ได้นะพี่
ไม่ได้จบแล้วถ้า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 ไม่ได้จบแล้ว